นี้นะครับลำปางโต๊ะจีนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มานะครับ วันนี้มาจัดงานที่แจ้ห่มนะครับ โอ้ย โอ้ยเลยไปละขออนุญาตนะครับ นะครับ นี่ก็เป็น นี่เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ สมกันมากเลยนะครับผม <laughs> นี่มาดูบรรยากาศนะครับ นี่ก็เป็นโต๊ะ VIP นะ ก็เช่นเดิมครับ หมุนได้นะครับ ได้นะ ส่วนดนตรีนะครับ รู้สึกเป็นของอาบูสแตมนะครับ ก็ นี่ก็จะมีพรมแดงนะครับ วันนี้มีทั้งหมด 50 โต๊ะนะครับ ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับกำลังดีนะครับ ก็ตอนนี้แขกก็เริ่มจะทยอยมาบ้างแล้วนะครับ เมนูวันนี้นะครับ มีหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน part 2นะครับ นี่ก็ดูบรรยากาศดูก่อนนะครับ วันนี้เสิร์ฟไกลหน่อยนะครับ อยู่โน่นเลยนะ เหนื่อยทุกวันเลยครับ อย่าลืมนะครับ นึกถึงมืออาชีพนะครับ นึกถึงลำปางโต๊ะจีนนะครับ ขอบคุณมากครับ